สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ทีมชาติไทยของเรานะครับชุด U20 ปีของเอเมสันเปเรรา หลังจากที่ผ่านรอบคัดเลือกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายในปีหน้าเนี่ย ก็ได้ทำการเสริมนักเตะเข้ามาอย่างคึกคักเลยนะครับโดยเฉพาะนักเตะลูกครึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้เองครับผมพูดไปถึงเรื่องของ พีรวัตรฟินบราวน์นะครับกองหลังวัย 17 ปีของคาสรูในเยอรมัน มาวันนี้นะครับก็ได้ข่าวคราวอีกแล้วครับ ว่าทีมชาติไทยชุด U20 นะครับส่งหนังสือเชิญพีรวัตรฟินบราวน์นะครับแล้วก็อาเมนเที่ยงคำกองหลังวัย 18 ปีของวีดัสคาซาบังกราในโมร็อกโก มาร่วมฝึกซ้อมนะครับในแคมป์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ครับ แม้ฟินจะเพิ่งมีชื่อติดทีมชาติเยอรมันชุด U18 แต่ทางน้องก็ยินดีนะครับจะมาลองคัดตัวกับทีมชาติไทย เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับโดยเพื่อนของน้องนะครับ ที่มีชื่อติดทีมชาติเยอรมันพร้อมๆกันเนี่ย ก็มีคนหนึ่งนะครับที่เลือกเล่นได้ทั้งโปรตุเกสและเยอรมัน และนะครับคัดติดทั้งสองทีมชาติตัวน้องฟินเองก็มีสิทธิ์เลือกเล่นได้ทั้งสองทีมก็คือไทยกับเยอรมัน ในเมื่อติดเยอรมันแล้วก็อยากจะลองมาคัดตัวกับทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งในอนาคต โอ้โหได้ใจเลยครับแบบเนี้ย แสดงว่าน้องฟินเนี่ยเขาสนใจเล่นทีมชาติไทยจริงๆครับ คือในรุ่นเยาวชนเนี่ยสามารถเล่นกับทีมชาติไหนก็ได้ครับที่ นักเตะลูกครึ่งเหล่านี้มีสิทธิ์จะเล่นนะครับ นอกจากจะไปเล่นกับทีมชุดใหญ่นะ ในทัวร์นาเมนต์สำคัญเท่านั้นครับที่จะเป็นทีมชาตินั้นไปเลย อาจจะลงโปรไฟล์ไปเลยครับแต่สำหรับในรุ่นเยาวชนแล้วเนี่ยน้องเขามีสิทธิ์นะครับที่จะเลือกเล่นได้ ในขณะนะครับ ที่ไอเมนนะครับ ลูกครึ่งไทยโมร็อกโกอีกคนหนึ่งอ่ะก็จะเดินทางมาพร้อมกัน กับฟินโดยแม้ น้องจะมีชื่ออยู่ใน list ทีมชาติโมร็อกโกรุ่น U20 ปีเช่นเดียวกันนะครับที่อาจจะเรียกไปติดนะครับแต่ไอเมนยังไม่ได้ติดนะครับมี list รายชื่อเฉยๆแต่กับทีมชาติไทยถ้าได้รับโอกาสก่อนก็อยากจะมาลองคัดตัวกับทีมชาติบ้านเกิด ของคุณพ่อนะครับคุณพ่อของไอเมนเป็นชาวมหาสารคามนะครับ สำหรับน้องฟินเนี่ย คุณแม่เป็นชาวศรีสะเกษ คุณพ่อนะ ของเขานะครับเป็นชาวสุรินทร์ น้องฟินเนี่ยเป็นเด็กไทย 100% เลยนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับที่ นักเตะลูกครึ่งไทยตอนนี้ พาเลทก็มาคัดตัวนะครับ แล้วก็ในทีม U20 เนี่ยยังมีนักเตะเข้ามาคัดตัวอีกนะครับ ในรุ่น U20 นะครับคิงตันซิมบายนะครับจากสโมสรนอริซิตี้ก็โดนเรียกตัวมาอีกคนครับ ตำแหน่งแบ็คขวานะครับสูง 183 เซน เป็นลูกครึ่งอังกฤษซิมบับเวแล้วก็ไทย สามารถมาเล่นกับทีมชาติไทยเราได้ครับ แล้วก็โทนี่ฟานดูเดส กองหลังสโมสร เซนเตอร์แบ็กนะครับในเนเธอร์แลนด์ อายุ 17 ปีสูง 182 เซนติเมตรนะครับ จากสโมสร ST Telstar นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตานะครับโทนี่ฟานนูเดสเนี่ย อาจจะได้มาเสริมกองหลังของเราก็ได้นะครับเช่นเดียวกับน้องฟินนะก็อยู่ใน ตำแหน่งกองหลังเช่นเดียวกัน ดูเดสเนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์แบ็ก นะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งครับอันฟี่เทอรี่ลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 17 ปี สูง 187 เซนติเมตรจากสโมสร ดากินแฮมแอนด์เรดบิดนะครับในลีก 5 ของอังกฤษ น้องคนนี้ก็จะเข้ามาคัดตัวเหมือนกัน ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยชุด U20 หลังจากประสบความสำเร็จนะครับในขั้นตอนแรกก็คือการผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับฟุตบอลเอเชียคัพในปีหน้าเนี่ย ก็ได้เร่งเสริมทัพโดยด่วนเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ร้อยจริงๆเนี่ย โอกาสที่จะ ไปลุ้นไปฟุตบอลโลกจะยากมากครับสำหรับ U20 เพราะเขาเอาแค่4ทีม เขาเอาแค่4ทีมครับ ในรอบสุดท้ายของเอเชียคัพเนี่ยที่จะไปแข่งบอลโลก แตกต่างจาก U17 ที่แข่งขันกันวันพรุ่งนี้นะครับ เขาจะเอาถึง8ทีมนะครับไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ดังนั้นนะครับ ผลงานของ U20 ชุดนี้นะเป็นรองแชมป์ ของอาเซียนนะครับ ไปพลาดท่าแพ้ให้อินโดนีเซีย แล้วก็มาแก้มืออินโดนีเซียได้ที่เกาหลี นะครับก่อนที่จะมาได้อันดับ2โดยอันดับ1ก็ได้แก่อิรักครับเข้ารอบไปแล้วก็ทีมชาติไทยเราได้อันดับ2ดังนั้นนะครับการเสริมทัพครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเพราะว่าหลายๆคนก็พยายามเรียกร้องว่า U20 เนี่ยเมื่อไหร่จะเสริมทัพเข้ามาสักที ตอนนี้โอ้โหเป็นมาเป็นขบวนพาเหรดเลยครับ มาเยอะนะนักเตะลูกครึ่งนะครับเข้ามาติดตัวในการคัดเลือกเรียกตัวมา จากทุกทิศทุกทางเลยครับครั้งนี้ไม่ว่าจากอังกฤษ จากโมร็อกโกก็มีครับ ก็น่าจับตามองโดยนักเตะทีมชาติไทยชุด U20 ทีมนี้นะครับก็มีแคเรนธนาดอนไลอันนะครับ นักเตะลูกครึ่งอังกฤษที่แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ครั้งนี้ก็อาจจะมีนักเตะลูกครึ่งเข้ามาติดอีกหลายคน โดยเฉพาะแผงหลังนะครับ ที่สิงหามารสะแล้วก็ทางพิคเนตลอหวิวัฒน์นะครับที่เป็นกองหลังของทีมเนี่ย ก็มีบางแมตช์นะครับที่เสียประตู ก็รู้สึกว่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับกองหลังนิดนึงครับโดยการเรียกตัวครั้งนี้เนี่ยโทนี่ฟานูเดสเนี่ยก็เป็นกองหลังนะครับของสโมสร ST Telstar ก็เป็นนักเตะเนเธอร์แลนด์ครับอยู่ในเนเธอร์แลนด์ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในแผงหลังของเราด้วย รวมทั้งนะครับ น้องฟินนะครับที่มาจากเยอรมันเนี่ยของคาสรูเนี่ย อันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่าเขาติดทีมชาติชุด U18 ไปแล้ว นะครับถ้าเขาติดทีมชาติไทยด้วยแล้วถ้าเข้ามาแข่งให้ด้วยเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทีมจะแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะครับ อันนี้ก็รอให้กำลังใจน้องๆเขาครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 23 ตุลาคมเป็นวันที่เราแฟนบอลไทยหลายๆคนรอคอยครับ เป็นวันลงสนามนัดแรกของทีมชาติไทยชุด U17 ปี ในเวลา 20 นาฬิกานะครับลงสนามพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานเป็นนัดแรก ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ครั้งนี้นะครับไปแข่งขันกันที่จังหวัดชลบุรี ที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ ก็มีการถ่ายทอดสดทาง AIS Play ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างยิ่งของทีมชาติไทยชุด U17 ปีของเราซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เบื้องต้นครับ ที่จะต้องผ่านการคัดเลือกเข้าไปในรอบสุดท้ายที่จะแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในปีหน้าให้ได้ครับ ในการแข่งขันที่ซาอุเขาจะเอา 8 ทีมนะครับไปแข่งฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นะครับเป็นลักษณะโครงสร้างการคัดเลือกและการแข่งขันคล้ายๆกันกับ U20 นะครับที่มีการ เนี่ยที่ผมพูดไปในต้นคลิปเนี่ยที่มีนักเตะ ลูกครึ่งเข้ามารายงานตัวเพื่อคัดตัวเนี่ย เป็นคล้ายๆกันนะฮะ U17 กับ U20 เนี่ย ก็จะมีการคัดเลือกเอาทีมนะครับไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสำหรับ U20 เขาจะเอา4ทีม แต่ U17 ปีของเราเนี่ยเขาจะเอาทั้ง8ทีมครับ แล้วฝีเท้าของนักเตะไทยรุ่น U17 ปีเราก็โดดเด่นมากครับมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ ดังนั้นครับวันพรุ่งนี้ นะครับแฟนบอลที่อยู่ใกล้พื้นที่นะครับจังหวัดชลบุรีก็สามารถไปให้กำลังใจน้องๆที่สนามได้ครับ ส่วนแฟนบอลที่อยู่ ตามต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ติดตามชมกันได้ทาง AIS Play ซึ่งเรื่องการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วครับว่า ฟุตบอลในรุ่นเยาวชนเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะ U17 ทีมนี้เป็นทีมที่โดดเด่นมาก กระแสฟุตบอลไทยมาเยอะเลยครับกับ U17 ครั้งนี้นะ ก็ ผมเองอ่ะ อยากจะเรียนนะครับฝากผ่านไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในรัฐบาลหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระทรวงเกี่ยวข้องกับการกีฬาและทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ได้เล็งเห็นจุดนี้ครับ งบประมาณมันคงไม่เยอะมากมายนะฮะช่องทางการถ่ายทอดสด ช่องทีวีของรัฐบาลก็มีหลายช่องนะครับ มันจะเป็นการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลนะครับนี่คือทีมชาติไทยนะครับไม่ใช่ทีมสโมสร และถ้าน้องๆนะครับผ่านเข้ารอบไปฟุตบอลเอเชียคัพรอบหน้าเนี่ย ก็อยากให้มีการถ่ายทอดสดอย่างแพร่หลายเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นนะครับ วิถีของเกมกีฬานะซึ่งมันเต็มไปด้วยสปิริตวิธีการคิด การพัฒนาตัวเอง นะครับไปสู่บรรดาเยาวชนทั่วประเทศจะได้รับชมกันง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอบพระคุณ AIS Play นะที่ถ่ายทอดสดให้เราชมกัน แต่ว่าต้องยอมรับว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะดูการถ่ายทอดสดได้ครับ คือ หลายคนก็ดูไม่เป็นนะฮะตามต่างจังหวัด อย่างเราเนี่ยถ้าเกิดเราดูได้แต่ก็ยังมีอีกเยอะครับที่เป็นแฟนบอลที่เขาอยากจะดู บางครั้งนะฟุตบอลเนี่ยบางทีไม่ตั้งใจเปิดดูถ้าเกิดเปิดทีวีได้หรือว่า ตามบ้านเรือนเนี่ยสามารถดูได้ง่ายๆนะ เขาก็สามารถที่จะเปิดนะครับให้บุตรหลานเขาดูได้นะครับตามต่างจังหวัดเขายังดูกันอยู่นะครับ หลายๆพื้นที่นะ ตัวนี้นะครับเป็นการ สร้างเยาวชนสร้างคุณภาพสังคม แล้วก็ช่วงนี้ฟุตบอลไทยเราไม่เหมือนเดิมแล้วครับ และทีมเยาวชนในรุ่นหลังๆมาเนี่ยมีฝีเท้าจัดจ้านมาก มีโอกาสที่จะไปบอลโลกด้วยนะครับ จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีครับสำหรับการกีฬาของเยาวชนภายในประเทศของเรา และเป็นจุดเริ่มต้น ของอนาคตทีมชาติไทยในอนาคตด้วยนะครับ ก็รอให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็ชมทาง AIS Play ไปก่อนนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ก็แข่งขันกัน 3 วันครับ วันที่ 23 วันพรุ่งนี้นะครับ พบกับเติร์กเมนิสถานเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 25 นะครับ ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกาพบกับทีมชาติบรูไนครับ และวันที่ 27 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกาพบกับทีมชาติอินเดียครับ ก็เราจะเอาอันดับ 1 นะฮะ กับอันดับ 2 ดีที่สุดใน 5 สาย ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทีมชาติไทยเราก็หวังที่จะเป็นอันดับ 1เลยครับ เพราะว่าหลังจากเลบานอนถอนตัวมันทำให้อันดับ 2 นี่ยากแล้วครับ ยากที่จะลุ้นนะ โอกาสพลาดมีสูงทุกสายจึงเล็งกันที่อันดับ 1 ก็คงดูเดือดทุกสายเลยครับ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ทุกทีมนะครับที่เข้ามาร่วม ก็หวังจะเข้ารอบสุดท้ายกันเท่านั้นครับ ก็ต้องให้กำลังใจนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปชมที่สนามได้ แล้วก็มันมีรายการฟุตบอลอีกรายการหนึ่งนะ วันพรุ่งนี้เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นฟุตบอลที่สำคัญนะครับ เป็นทีมชาติประเภทหญิงชุดใหญ่ของไทยนะครับ เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ เดินทางไปถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานก่อนแล้ว โดยทีมชาติไทยของเราฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ย จะลงสนามในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 23 เช่นเดียวกันครับ โดยจะทำการแข่งขันกับทีมชาตินะครับเวเนซุเอลานะครับ ในเวลาตี 5นะครับ ในเวลาตี 5ถ่ายทอดสดนะครับทางเพจ FA Thailand นะครับ เพจ FA Thailand ทาง Facebook นะครับ สามารถชมได้เลยครับ พรุ่งนี้นะครับ เวลา 5 นาฬิกา จะลงสนามพบกับทีมชาติเวเนซุเอลานะครับ แล้วก็วันที่ 29 อีกวันหนึ่งนะครับ จะลงสนามพบกับทีมชาติเม็กซิโก เวลา 8 นาฬิกานะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ไปครั้งนี้คือไปอุ่นเครื่องนะครับ กับทีมชาติที่อยู่ ในทวีปอเมริกานะครับ ก็ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับของเราทีมหญิงเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ ลุ้น นะครับที่จะไปฟุตบอลโลกประเภทหญิงนะครับ โดยไปครั้งนี้มีโค้ชหนึ่งนะครับหนึ่งฤทัยสะทองเวียนเนี่ย เป็นรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ได้คุมทีมไปแล้วครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ จาก ประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกา ไม่ว่าจะเป็น เวเนซุเอลาแล้วก็เม็กซิโกนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ เพื่อจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการที่ไปลุ้นนะครับในการไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไป นะครับซึ่งตอนนี้อุณหภูมิที่เม็กซิโกเนี่ยก็อยู่ที่ 16 องศา ถือว่าอากาศหนาวเย็นพอสมควรครับ ก็ขอให้พี่น้องแฟนบอลชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจน้องๆทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับทีมหญิงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทีมความหวังอีกทีมหนึ่งของสมาคมครับ ก็แข่งวันเดียวกันครับวันพรุ่งนี้ตี 5เปิดทาง Facebook นะครับ FA Thailand ชมได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เป็นการอุ่นเครื่องที่สำคัญของทีมชาติเราที่เดินทางครึ่งโลกเลยนะครับ ไปทวีปอเมริกาเนี่ยก็อยู่ โอ้ครับนั่งเครื่องบิน 30 ชั่วโมงครับกว่าจะถึง ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันครับช่วงนี้ฟุตบอลมีเยอะทัวร์นาเมนต์นะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยเราแทบทุกชุดเลย ทาง FA Thailand ก็พยายามถ่ายทอดให้เราดูทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเอกชนช่องทางทางเว็บไซต์นะครับแพลตฟอร์มต่างๆของทาง FA Thailand ก็พยายามช่วยเหลือกันเต็มที่ ก็หวังว่าจะได้รับการดูแลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางรัฐบาลบ้างนะครับเพราะว่าเนี่ยคือทีมชาติไทยของเราไม่ใช่ทีมคลับทีมสโมสรที่ไหนครับ นะครับอย่างอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยเขาคึกคักครับ เขาไม่เคยทำให้แฟนบอลเขาผิดหวังหรอกสำหรับทีมชาติของเขา บ้านเรานะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไรในระยะเวลา10 กว่าปีให้หลังเนี่ย จะขาดความสนใจในเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าตอนนี้ ฟุตบอลไทยเราไม่เหมือนเดิมแล้วครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องช่วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทางภาคส่วนรัฐบาลแล้วก็ครอบครัวฟุตบอลไทยก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน แน่นอนครับอนาคตสดใสแน่ ทีมชาติไทยโดยโค้ชมาซาดะอิชิแล้วก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ รวมทั้งสภากรรมการอุปนายกทุกท่านฝ่ายเทคนิคเนี่ย ทุกคนร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยได้ก้าวไปข้างหน้าอย่าง มีคุณภาพนะมีระบบนะช่วงนี้นะครับเต็มร้อยครับเราร่วมมือกันช่วยกันนะครับช่วยให้กำลังใจกัน ในฐานะครอบครัวฟุตบอลทุกคนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์
<laughs>